สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ วันนี้นะคะครูพิมพ์ก็มาเฉลยข้อสอบ TOEIC ในชุดที่ หก แล้วนะคะ ข้อสอบ TOEIC ในชุดที่ หก นี้นะคะ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็ข้อสอบพวกนี้นะคะ เป็นข้อสอบเป็นข้อสอบตัวจริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆทยอยทีละข้อกันแล้วกันนะคะ พร้อมกันหรือยัง ยี่สิบ ข้อวันนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูค่ะข้อสอบข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า the document that you requested แล้วก็ blank on your desk นะคะเขาบอกว่าเอกสารที่คุณขอนั้นอยู่บนโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะใช้กับกริยาตัวใดนะคะ มีคำว่า is นะคะ มีคำว่า am มีคำว่า are แล้วก็มีคำว่า were นะคะสำหรับพวกนี้นะคะเราจะต้องดูค่ะว่าอะไรเป็นประธานนะคะ ประธานของตัวนี้ก็คือ the document นั่นเองนะคะ the document ตัวนี้เป็น it นะคะ เป็น it นะคะ ถือว่ามันเป็น it เพราะฉะนั้น verb to be ก็ต้องผันตาม it เออ verb to be ตัวใดที่ใช้กับ it นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ is นั่นเองนะคะ The document that you requested is on your desk แปลว่าเอกสารที่คุณขอไว้นั้นอยู่บนโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเขาเรียกว่า subject verb agreement นะคะ ประธานกับกริยาจะต้องผันตามกันให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในประโยคแบบนี้เราจะต้องหาให้เจอนะคะว่าประธานคือตัวใดนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สองสำหรับข้อสองนี้นะคะก็คือ the จุดๆ business person always dresses appropriately นะคะ แปลว่านักธุรกิจนั้นมักจะแต่งตัวนะคะ ที่เหมาะเจาะเหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะมีคำว่า success นะคะ มีคำว่า succeed มีคำว่า successful นะคะ แล้วก็มีคำว่า succession เอ business person ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ นี่คือคำนาม เพราะฉะนั้นคำที่วางไว้หน้าคำนามนั้นนะคะ จะต้องเป็น adjective ค่ะ ทีนี้ A B C D นะคะ ข้อใดเป็น adjective อ่า ลองดูนะคะคำว่า success ตัวนี้นะคะ เป็นคำนามนะคะ นี่คือคำนามแปลว่าความสำเร็จนะคะ succeed ตัวนี้เป็นกริยาแปลว่าประสบความสำเร็จนะคะ successful ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าอย่างประสบความสำเร็จนะคะ อย่างสำเร็จนะคะ ส่วน succession ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าผู้ที่รับช่วงต่อนะคะ เพราะฉะนั้น เอตัวใดคะที่เป็น adjective มีอยู่ข้อเดียวนะคะ นั่นก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ ข้อ สอง ก็เลยต้องตอบข้อ C นะคะ เพราะว่า successful ตัวนี้เป็น adjective วางไว้หน้าคำนามนะคะ นอกนั้นเป็นคำนามมาวางไว้หน้าคำนามก็ไม่ถูก เอากริยามาวางไว้หน้าคำนามนะคะ ก็ไม่ถูก เพราะว่าตัวนี้มันมี the เห็นไหมคะ มี the ต้องตามด้วยคำนาม และสิ่งที่จะขยายคำนามได้นั่นก็คือ adjective นั่นเองนะคะ ข้อ สอง จึงตอบข้อ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ เขาบอกว่า you will find all the pencils you need จุดจุดจุดนะคะ that drawer แปลว่าคุณน่ะจะต้องหาดินสอทุกแท่งที่คุณต้องการนะคะ ในลิ้นชักอันนั้นนะคะ มันก็จะมีคำให้เลือก มีคำว่า through นะคะ มีคำว่า under มีคำว่า on แล้วก็มีคำว่า in นะคะ การที่เราจะหาดินสอที่คุณต้องการนะคะในลิ้นชักเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ in นั่นเองนะคะ You will find all the pencils you need in that drawer ข้อ สาม ตอบข้อ D นะคะสำหรับข้อ สี่ นี้นะคะ คือ several important pieces of information were จุดๆ from the report นะคะ แปลว่าข้อมูลที่สำคัญหลาย ๆ ชิ้นนั้นถูกละออกไปนะคะจากรายงานนี้นะคะ ตัวนี้เป็น passive voice นะคะ นั่นก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องการกริยาช่องที่ สาม ค่ะ อ่ะ ทีนี้คำว่า omit นะคะ เราต้องการที่จะทำให้มันเป็นกริยาช่องที่ สาม เราก็แค่เติม ed เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ Several important pieces of information were omitted from the report นะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ เขาบอกว่า if the weather is bad we จุดจุดจุด the trip นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศนั้นมันไม่ดี พวกเราก็จะ cancel การเดินทางนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะของ if clause ค่ะ present บวกกับ future simple tense นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะ If the weather is bad we will cancel the trip นะคะ เป็น if clause แบบที่ หนึ่ง นะคะ if บวก present simple tense แล้วก็ตามด้วย future นั่นเองค่ะสำหรับข้อที่ หก นี้นะคะ เขาบอกว่า you can always count on Miss Cho's as she is one of our most จุดๆ employee นะคะ สังเกตว่าคำว่า employees นี้เป็นคำนามนะคะ ในเมื่อมันเป็นคำนามแสดงว่าคำที่จะสามารถวางเอาไว้หน้าคำนามต้องเป็น adjective นั่นเองนะคะ ข้อ A depend ตัวนี้นะคะเป็นกริยานะคะ ข้อ B depending ตัวนี้เป็นกริยาเติม ing นะคะ ข้อ C ตัวนี้เป็น dependable เป็น adjective และข้อ D ตัวนี้คือ dependence เป็นคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ หก นี้ ตัวที่เป็น adjective ข้อเดียวนั่นก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ ต้องตอบข้อ C เพราะว่าเป็น adjective ขยายคำนาม คุณนั้นสามารถที่จะพึ่งพา Miss Scholes ได้เพราะเธอนั้นเป็นคนงานที่เราสามารถพึ่งได้ที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด นะคะ ข้อที่ เจ็ด นี้เขาบอกว่า Mister Jones finally จุดจุดจุด a promotion and he was very happy to get it นะคะ แปลว่า Mister Jones นั้นนะคะ ในที่สุดก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะ เขาก็เลยมีความสุขที่ได้รับมันนะคะ เพราะนั้นข้อที่ เจ็ด นะคะ ข้อนี้จะตอบว่าอะไรดีนะคะ ข้อ A deceive ตัวนี้แปลว่า หลอกลวงนะคะ ตัวนี้แปลว่า หลอกลวงนะคะ หลอกลวง conceive ตัวนี้แปลว่า เข้าใจนะคะ แปลว่าเข้าใจ perceive ตัวนี้แปลว่า รับรู้นะคะ receive ตัวนี้แปลว่า ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้น มิสเตอร์โจนได้รับการโปรโมทนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ด ตัวนี้ก็ต้องตอบข้อ D นั่นเองนะคะ Mister Jones finally received a promotion and he was very happy to get it นะคะ ต่อไปข้อที่ แปด ค่ะ ข้อที่ แปด นี้นะเขาบอกว่า the office was in excellent condition when we moved in because the former จุดจุดจุด was very tidy เขาบอกว่าออฟฟิศนี้นะคะอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมาก เมื่อพวกเราย้ายเข้ามานะคะ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของคนก่อนนั้นเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะคะ ข้อ แปด ข้อนี้เราต้องดูค่ะว่าเราต้องการอะไรนะคะ สังเกต was ตัวนี้เป็นคำกริยา แสดงว่าต้องการประธานนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการประธาน แสดงว่าต้องเป็นคำนาม อ่า ทีนี้มาดูว่าคำใดเป็นคำนามนะคะคำว่า occupy ตัวนี้นะคะเป็น verb occupy ตัวนี้เป็น verb สอง หรือ verb สาม ก็ได้ occupant ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่า ผู้ครอบครองนะคะ ส่วน occupancy ตัวนี้นะคะ แปลว่า อันนี้เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแปลว่าการครอบครองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องเป็นคนใช่ไหม ที่ว่าเป็นคนเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ แปด จึงตอบข้อ สี่ นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ เขาบอกว่า no one go home ไม่มีใครกลับบ้านนะคะ จนกว่างานจะเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครกลับบ้านใช้ if ใช้ until ใช้ since หรือว่า because นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ B นั่นเอง until นะคะ No one can go home until the work is finished นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบ ค่ะ เขาบอกว่า just walk จุดจุดจุด that door and you will see the copy machine on the other side แปลว่าแค่เดินไปผ่านประตูบานนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นเครื่องถ่ายเอกสารอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดินผ่านประตูนะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ walk under walk around walk between หรือว่า walk through นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ walk through นั่นเองนะคะ Just walk through that door and you will see the copy machine on the other side นะคะ walk through ในที่นี้หมายถึงเดินทะลุผ่านไปนะคะ อย่างเช่นสมมุตินี่เป็นประตูนะคะ สมมุตินี่เป็นประตู คุณก็เดินทะลุผ่านนะคะ ทะลุผ่านก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า walk through นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่า there were several uh, qualified candidates for the job but we could จุดจุด only one แปลว่านะคะเรานั้นมีผู้มาสมัครเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะเป็นคนที่สามารถทำงานนี้ได้ แต่ว่าเราจะสามารถเลือกได้เพียงคนเดียวนะคะ could ตัวนี้บอกได้เลยค่ะ ต้องบวก verb ช่องที่ หนึ่ง ที่ไม่ผันนะคะ นั่นก็คือไม่เติม ed ไม่เติม ing และไม่เปลี่ยนรูปนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ choose ตัวนี้เป็น verb หนึ่งนะคะ พอเป็นช่อง สอง ก็จะเป็น chose ช่อง สาม ก็จะเป็น chosen นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสอง ค่ะ เขาบอกว่า in order to be จุดๆ to the building you must show proper identification เขาบอกว่าการที่คุณนั้นนะคะ สามารถที่จะถูกยอมรับเข้าไปในตึกได้เนี่ย คุณจะต้องแสดงอะไรคะ แสดงบัตรประจำตัวประชาชนที่ถูกต้องนะคะ บัตรที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะมีให้เลือกนะคะ มี admitted ตัวนี้แปลว่ายอมรับนะคะ ตัวนี้แปลว่ายอมรับนะคะ emitted ตัวนี้แปลว่า ปล่อยออกมานะคะ ปล่อยออกมา remitted ตัวนี้แปลว่า เลิกล้มนะคะ submitted ตัวนี้ก็คือส่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นั่นเองนะคะ In order to be admitted to the building you must show proper identification นะคะ In order to be admitted to the building you must show proper identification ต่อไปข้อที่ สิบสาม ค่ะ เขาบอกว่า There's a phone on the table จุดจุดจุด my desk เขาบอกว่ามีโทรศัพท์นะคะอยู่ข้างๆโต๊ะของฉันนะคะจะมีคำว่า inside ที่แปลว่าข้างใน จะมีคำว่า outside ที่แปลว่าข้างนอก จะมีคำว่า beside ที่แปลว่าข้างๆนะคะ จะมีคำว่า reside ที่แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ There's a phone on the table beside my desk นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสี่ ค่ะ เขาบอกว่า It is a bit scary riding this elevator because it จุดจุดจุด at such a rapid rate นะคะ ข้อนี้จะแปลว่ามันน่ากลัวนิดหน่อยนะที่จะขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ะลงสู่พื้นด้วยอัตราความเร็วที่สูงมากนะคะ ทีนี้เราต้องมาดูค่ะว่า เอ มันจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าลงมาสู่พื้นด้วยความเร็วที่สูงก็เลยรู้สึกหวาดเสียวนั่นเองนะคะ มีคำว่า decrease นะคะ decrease ตัวนี้แปลว่าลดลงนะคะ ส่วนคำว่า descent ตัวนี้นะคะ เป็นสไตล์ของการร่อนลงสู่พื้นดินหรือว่าจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำเราจะมักจะใช้กับพวกเครื่องบินหรือพวกลิฟต์เป็นต้นนะคะ devalue ตัวนี้นะคะ แปลว่าทำให้ลดคุณค่าลงนะคะ diminish ก็คือทำให้หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ It is a bit scary uh, riding this elevator because it descends at such a rapid rate นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า ค่ะ เขาบอกว่าให้ตอกบัตรด้วยนะคะ เมื่อคุณเข้าหรือออกจากตึกนี้นะคะ ทีนี้เราต้องมาดูค่ะว่า ตอกบัตรนะ ตอกบัตรแสดงว่ามันเป็นคำกริยาขึ้นต้นใช่ไหมคะ ในเมื่อมันขึ้นต้นปุ๊บแสดงว่ามันจะต้องห้ามเติม es นะคะ ห้ามเติม ed แล้วก็ห้ามเติม ing เพราะเป็นคำกริยาขึ้นต้นเป็นลักษณะของคำสั่งนะคะ อย่างเช่นคุณบอกว่า listen to me อย่างเงี้ย listen เห็นไหมคะ listen จะไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติม s ด้วย เพราะว่าเป็นคำสั่งนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แปลว่าตอกบัตรก็ต้องใช้คำว่า punch นั่นเองนะคะ สิบห้า ตอบข้อ A นะคะ Punch your time card whenever you enter or leave the building นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบหก ค่ะ เขาบอกว่า when payday จุดๆ all employees will receive their checks in the mail เขาบอกว่านะคะเมื่อถึงวันที่จ่ายเงินนะคะพนักงานทุกคนก็จะได้รับเช็คนะคะในในตู้จดหมายนะคะ เพราะฉะนั้น payday ตัวนี้นะคะเป็น it นะคะเป็น it นะคะก็คือวันจ่ายเงินนั้นเป็น it แสดงว่า he she it กริยาเติม s นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ข้อเดียวก็เลยต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ When payday arrive, all employee will receive their checks in the mail นะคะ สิบหก ตอบ B ต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด นะคะเขาบอกว่า Miss Wilson was fired จุดๆ she always arrived late and never finished her work on time แปลว่า Missus Wilson นั้นถูกไล่ออกนะคะ เพราะว่าเธอนั้นนะมาถึงช้า แล้วก็ไม่เคยทำงานเสร็จตรงเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะของการเป็นเหตุเป็นผล ความเป็นเหตุเป็นผลว่าถูกไล่ออกเพราะว่ามาสายและไม่เคยทำงานเสร็จนะคะอ่าตัวอื่นนะคะอ่า unless ตัวนี้แปลว่าถ้าไม่นะคะ though ตัวนี้แปลว่าถึงแม้ว่า because ตัวนี้แปลว่าเพราะว่า however ตัวนี้แปลว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เพราะนั้นข้อ สิบเจ็ด ตัวนี้ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบแปด ค่ะ เขาบอกว่า our boss is very organized ก็คือว่าหัวหน้าของเราเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบนะคะ เป็นคนที่ชอบจัดจัดจัดการนะคะ and tidy our นะคะ and tidy and จุดๆ that we keep the office neat นะคะ แปลว่าหัวหน้าเราเน่ะเป็นคนที่มีระเบียบนะคะ เรียบร้อย และจุดๆๆจะทำให้ออฟฟิศของเรานั้นเรียบร้อยไปด้วยนะคะ เพราะนั้น สิบแปด มันจะมีคำให้เลือกนะคะ มี consist ตัวนี้แปลว่าประกอบด้วยนะคะ มี persist ตัวนี้แปลว่ายืนกรานนะคะ มี resist ตัวนี้แปลว่าต่อต้านนะคะ มีคำว่า insist ตัวนี้แปลว่ายืนยันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบแปด ข้อนี้ต้องตอบข้อ D นั่นเองนะคะ ก็คือหัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อย แล้วเขาก็ยืนยันว่าให้พวกเราเนี่ยเก็บออฟฟิศให้มีระเบียบด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเก้า ค่ะ ข้อที่ สิบเก้า นี้นะคะ เขาบอกว่าจุดๆมิสเตอร์ลีทำงานหนักนะคะ และมักจะ meet his deadline ก็คือมักจะเจอเส้นตายเส้นยาแดงผ่าแปดตลอดนะคะ เขาก็ไม่ได้รับการโปรโมทสักทีนะคะ เพราะฉะนั้น สิบเก้า จะต้องตอบอะไรนะคะ คือข้อนี้นะคะ มีคำว่า since มีคำว่า even มีคำว่า despite มีคำว่า although นะคะ since ตัวนี้แปลว่าตั้งแต่ even ตัวนี้แปลว่าแม้ว่านะคะ despite ตัวนี้แปลว่าจะอย่างไรก็ตาม although ตัวนี้แปลว่าแม้ว่านะคะ although จะตามด้วยประโยคค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบเก้า นี้ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ แม้ว่ามิสเตอร์ลีนะจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็มักจะพบกับเส้นยาแดงผ่าแปดตลอดเลยนะคะ เขาก็ยังไม่ได้รับการโปรโมทอยู่ดีนะคะ สิบเก้า ตอบข้อ D ต่อไปข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ข้อที่ ยี่สิบ เขาบอกว่า he จุดจุด and employee of this company ever since he first started working นะคะเขาบอกว่าเขานั้นเนี่ยนะคะเป็นพนักงานของบริษัทตั้งแต่เขาได้ทำงานที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ He จุดจุดจุด an employee of this company ever since he first started working เราจะใช้อะไรดีนะคะข้อนี้มี is นะคะมี was มี has been แล้วก็มี will be นะคะคำว่า since ตัวนี้แปลว่าตั้งแต่เป็นคำบ่งบอกของ present perfect tense นั่นเองนะคะ present perfect tense ก็คือ subject บวก has หรือ have บวกช่องที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ B นั่นเอง He has been an employee of this company ever since he first started working นะคะก็คือเขานั้นเป็นพนักงานของบริษัทนี้มาตั้งแต่แรก ๆ ที่เขาเริ่มทำงานเลยนะคะ เพราะนั้นข้อ ยี่สิบ ก็เลยต้องตอบข้อ สี่ นะคะ โอเค และนั่นก็คือข้อสอบ TOEIC ชุดที่ หก นะคะ ยี่สิบ ข้อของเรานะคะ ก็หวังว่าหลาย ๆ คนนะคะจะต้องดู subject verb agreement นะคะ จะต้องดู tense จะต้องดู if clause ให้ดีนะคะ เพราะว่า TOEIC เนี่ยจะเป็นลักษณะของการถาม if clause เยอะมาก มีการถามคำศัพท์ที่ใกล้เคียงกัน resist assist พวกนี้ insist อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะของคำบ่งบอก tense ก็จะเยอะด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำไปนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งได้คะแนนเยอะๆเองนะคะสำหรับวันนี้ TOEIC ชุดที่ หกครูพิมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย